ในจักรวาลนั้นมีความเป็นไปได้อยู่นับไม่ถ้วน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาขอฝากเพจและ Channel YouTube สำหรับทำ Content Honkai Star Rail ครับ
ต้องมีรู้แน่ๆเลย แสงแห่งความหวัง
ผมจะเรียนเชิญเพื่อนๆของผมมาให้เสียงกับตัวละครบนเส้นทางรางดาว
จงแสดงความกล้าออกมา
ไม่ว่าจะเอาตลก
พลังคนรัก8 ปี เห็นไหม
หรือว่าจริงจัง
เราจะช่วงชิงสิ่งที่สูญเสียไป ต้องกำจัดให้สิ้น
เสียงน่ารัก
ใจเย็นแล้วก็คุยกันดีกว่านะ
หรือดุดันไม่เกรงใจใคร
ดาบเล่มนี้ จะไล่ล่า
สามารถไปติดตามได้ที่ย่ำ Star Rail Page บน Facebook หรือ YouTube Channel Chicken Tong สามารถไปติดตาม Subscribe หรือติชมผลงานของพวกเราก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆมีไอเดียแบบไหนอยากให้พวกเราทำบนเส้นทางรางดาว ก็สามารถส่งข้อแนะนำเข้ามาได้ตามลิงก์แนบได้เลยครับ
การเดินทางของเธอน่ะ มันเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะ